อันนี้คือโหลจุ่ม makeup ที่เพื่อนทำให้มิ้นเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแกะกัน เพื่อนฉันน่ารักมาก นี่ว้า ล่วง เอานี้ก่อนเลยแล้วกัน มันคืออะไรอะ่ะ เขียนว่าแซลมอนอ่ะ อ๋อ นี่ไง One Day Serum ของ Medicube หน้าตาทำมา feel แบบเหมือนน้ำตาเทียมเลยอะจริงอันนี้สะดวกมากนะเวลาไปเที่ยว ไปต่อ โรแมน อันนี้เป็นปัดแก้มอุ้ยเป็นแบบฝุ่น สีแบบเหมาะเอามาปัดหน้าแก้มให้มันสว่างอะ่ะ มันเป็นแนวแบบ bright ๆอะ่ะ ปัดตรงหน้าแก้มแล้วมันจะพุ่งๆ ต่อ อันนี้ฟรีอุ้ยแพ็กเกจน่ารักมาก Stay Fit Lip Tint สี cool tone เหมือนกัน นี่ เพื่อนรู้ว่าฉันเป็นคน cool tone อุ้ยหอมมาก อันนี้ Eyeshadow Stick หรือเปล่า โอ้โห เอาไว้วาด dolly eye เฮ้ย ตรงใจมากป่วย เพื่อนชื่อป่วย เพื่อนชื่อป่วย สีจะประมาณนี้ มีความแบบว่านวลนวลแล้วมันวาวๆแบบมุกมุกๆอะนิดๆหน่อยๆไม่แต่นี้ทำ dolly eye ไปแล้วไง จะเห็นไม่ชัดมาก ไปต่อ อันนี้ก็ฟรีอุ้ยนี่น่ารักมาก เป็นแบบพวงกุญแจแล้วเปิดเข้ามามีเนื้อลิปอย่างเงี้ยเฮ้ยน่ารัก อันนี้คืออันที่เป็นเนื้อเยลลี่เยลลี่อะที่ทาได้ทั้งแก้มปากอะสี cool tone อีกแล้ว cool tone ทั้งหมด เลิศ สีจะประมาณนี้ นวลๆหอมด้วย เอามาห้อยกระเป๋า อุ้ย cute มาก เติมปากนิดนึง เพิ่มความวาว น่ารัก และอย่างสุดท้าย อันนี้มิ้นเล็งตั้งแต่อยู่นอกโหลแล้วคือมันน่ารักมากทุกคน มันเป็นพัฟรูปคิตตี้อ่ะ มันเป็นรูปหัวใจหมดเลย เนี่ย น่ารักมากแล้วลายแบบไม่ซ้ำกันเลย อันนี้เป็นโบ โอ้โห แต่ละอัน น่าเอามาใช้เวลาแบบตบคอนซีลเลอร์แยกอะน่ารักดีใจ บ๊ายบาย